วันนี้เราอยู่บนทางพาดรถไฟนะคะ ถนนสิโรรสนะคะ น้ำลดหมดแล้วนะคะ ถนนสิโรรสตลอดสายน้ำลดหมดแล้วนะคะ ตลาดเสรีก็น้ำลดแล้วนะคะ รถเทศบาลนครยะลาออกเก็บขยะทันทีนะคะ ถนนรถไฟน้ำลดหมดแล้วนะคะ น้ำลดแห้งแล้วนะคะ รถสีส้มๆก็คือรถเก็บขยะเทศบาลนครยะลาออกเก็บขยะทันทีนะคะ รวมถึงเจ้าหน้าที่ กวาดขยะนะคะ เราจะเห็นเสื้อกั๊กสีส้มเต็มเมืองนะคะ ตอนนี้ ถนนซีโรรส ฝั่งตลาดสดก็น้ำลดแห้งหมดแล้วนะคะ น้ำลดหมดแล้วนะคะ สามแยกทางพาดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สามแยกทางพาดรถไฟ น้ำลดหมดแล้วนะคะ ถนนซีโรรสหน้าตลาดสดนะคะรถแห้งหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเทศกาลลดราคานะคะ สินค้าโดนน้ำท่วมนะคะ เพราะว่าชาวบ้านข้าวของเสียหายก็ต้องการสินค้าใหม่แต่ในขณะที่ร้านค้าคือสินค้าโดนน้ำท่วมทั้งหมดนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นเจ้าหน้าที่เสื้อกั๊กสีส้มเต็มเมืองเลยนะคะ เพื่อเก็บกวาดขยะนะคะ ถนนพิพิธภักดีน้ำลดหมดแล้วนะคะ ตลอดสายนะคะ น้ำลดหมดแล้ว ถนนรถไฟ หน้าสถานีรถไฟน้ำลดหมดแล้วนะคะ รถเทศบาลนครยะลาออกทำงานนะคะ เก็บขยะทันทีนะคะ หน้าตึกสีรุ้งก็ลดหมดแล้วนะคะ ดีใจที่น้ำลดนะคะ